สวัสดีจ้า ครัวแม่ผึ้งมีสาระดีๆมาฝากทุกๆท่านจ้า วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการล้างหอยแมลงภู่แบบง่ายๆ ให้สะอาดแล้วก็ทานอร่อยจ้า มาดูวิธีการเลือกซื้อหอยแมลงภู่สดๆกันจ้า เขาจะมีส่วนที่เป็นขนนะคะ แบบนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดออกทำความสะอาดค่ะ ส่วนเปลือกก็จะมีสิ่งสกปรกแล้วก็หอยตัวเล็กๆติดอยู่นะคะ หอยแมลงภู่สดๆจะดูได้นะคะ ฝาจะปิดสนิทจ้ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ฝาเริ่มอ้าแล้วแสดงว่าไม่สดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อนะคะ ดูที่ฝาหอยปิดสนิทแบบนี้ค่ะ แสดงว่าดีมากๆ ในการทำความสะอาดแม่ผึ้งก็จะใช้กรรไกรตัดในส่วนที่เป็นขนออกนะคะ ต่อมาเราก็ใช้มีดค่ะ ค่อยๆแซะแบบนี้นะคะ นำส่วนที่ติดกับเปลือกหอยออกไปค่ะ เมื่อนำไปทำอาหารนะคะ ก็จะดูสะอาดแล้วก็น่าทาน ตรงขนนะคะ เขาก็จะสะสมพวกสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็เศษดินมากมาย เราก็จะต้องตัดออกเพื่อทำความสะอาด เวลาทานเราก็ต้องนำในส่วนนี้ออกก่อนนะคะ ไม่งั้นอาจจะทำให้ท้องเสียได้ เมื่อได้ตัวหอยที่สะอาดเรียบร้อย เราก็นำมาล้างค่ะ ทำความสะอาด หอยแมลงภู่นะคะ นำไปทำเมนูอร่อยได้มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอบใบโหระพานะคะ ผัดฉ่า จะนำไปเผานะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก็อร่อยที่สุดเลยจ้ะ เคล็ดลับในการล้างหอยแมลงภู่ให้สะอาดนะคะ ก็คือการใส่เกลือค่ะ แม่ผึ้งจะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือนะคะ นอกจากจะทำความสะอาดช่วยฆ่าเชื้อโรคต่างๆแล้ว ก็ยังทำให้เนื้อของหอยแมลงภู่นะคะ มีความเค็มกลมกล่อมอร่อยอีกด้วยจ้ะ แช่น้ำเกลือทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ สังเกตนะคะ ถ้าเกิดว่าหอยไม่สดแล้วเนี่ย หอยก็จะลอยขึ้นมานะคะ แล้วก็ฝาก็จะเปิดอ้า เราก็สามารถเลือกทิ้งได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนำไปทำอาหารอาจจะมีกลิ่นได้ เมื่อแช่น้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยก็นำมาล้างทำความสะอาดจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำไปทำอาหารเมนูอร่อยได้ทุกเมนูเลยจ้า ถ้าท่านชอบสาระดีๆนะคะ พร้อมเมนูอร่อยในทุกๆวัน กดติดตามครัวแม่ผึ้งทาง Facebook และ YouTube ได้เลยจ้า